สวัสดีค่ะ พบกับหนิงนะคะ จากเพจต้นกล้วยป่าค่ะ ทักทายกันวันพุธที่ 9 มิถุนายน 2564 ค่ะ วันนี้หนิงก็มีกล้วยนะคะ อีกหนึ่งชนิดมานำเสนอค่ะ ก็จะเป็นกล้วยป่าด่างหินอ่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ลายเขาสวยมากนะคะ ลายเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ นี่นะคะ ลายสวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยขุดชำขึ้นมาได้นะคะ 1 เดือนนะคะ กับอีก 20 วันนะคะ ระบบรากแน่นมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ขนาดเทียบฝ่ามือนะคะ ลำต้นค่ะ ต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้ นี้วัดปากกระถางนะคะ ขนา
8 นิ้ว
ดกระถาง
8 นิ้ว
7 นิ้วครึ่ง 8 นิ้ว อ่ะ ดูระบบรากค่ะ นี่นะคะ ระบบรากแน่นๆเลยนะคะ ลูกค้ารับไปเนี่ยสามารถลงปลูกได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูวัดส่วนสูงกันค่ะ เราจะวัดจากปากกระถางขึ้นมาเลยนะคะ วัดจากปากกระถางนะคะ ถึงปลายใบนะคะ
รวมใบคนนี้
ความสูงคร่าวๆนะคะ ประมาณ
20
120 ค่ะ 120 เซนนะคะ ต้นนี้นะคะ
อันนี้
ลายสวยเป็นเอกลักษณ์นะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้ทั้งทางหน่อแล้วก็ทางเมล็ดพันธุ์นะคะ ซึ่งผลของเขาเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกับ ผลกล้วยป่าทั่วไปนะคะ ที่จะมีเมล็ดเยอะมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คุ้มค่านะคะ แล้วก็น่าปลูกมากๆเลยนะคะ ลายสวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะสำหรับต้นนี้หนิงบอกเลยว่าคุ้มมาก แล้วก็นำไปปลูกได้เลยนะคะ รากเดินเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับต้นนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ สามารถนัดรับได้นะคะ เพราะว่าหนิงอยู่ที่ตำบลคลองพลู อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรีนะคะ สามารถนัดรับได้ค่ะ นะคะ อยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ สามารถจัดส่งได้ค่ะ หรืออยู่ไกลเราก็มีบริการจัดส่งนะคะ รับประกันการจัดส่งด้วยค่ะ